สวัสดีค่ะ ชื่อจ๋าวันวันๆเซาะหาแต่แนวกินนะคะ วันนี้มาพบกับคลิปแรนดอม สุ่มความรักความสัมพันธ์จากพี่ไพ่เล่าเรื่อง ดวงนี้เป็นพลังงานรวมอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง พลังงานรวมคือพลังงานของหลายๆคนรวมกัน ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่าเอาเป็นดวงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เป็นดวงของตัวเองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ ดูเพื่อเป็นแนวทางฟังเพื่อเป็น guideline เด้อ เดี๋ยวมาดูกันสิว่าวันนี้พี่ไพ่จะเล่าเรื่องอะไรเนาะ ก่อนจะไปฟังคลิปนะ กดติดตามกดหัวใจให้แม่หมอด้วยนะ ห้าเหรียญ สี่ถ้วย เด็กถือถ้วย อ่ะ สามใบ พลังงานที่พี่ไพ่จะเล่าก็คือ พี่ไพ่บอกว่า จะมีใครคนหนึ่งนะจ๊ะ จะมีใครคนหนึ่ง กลับมาง้อขอคืนดีคุณนั่นเองนะจ๊ะ คนคนนั้นเป็นใคร คนคนนั้นเป็นคนที่ เคยคบหากับคุณ หรืออาจจะยังไม่เคยมีสถานะที่มันชัดเจน แต่มีการพูดคุยกัน มีการติดต่อสื่อสารกัน เป็นฟีลคนคุยคนคบกัน หรือมีความรู้สึกดีๆให้กัน หรือ กำลังจะเริ่มคบกันอะไรก็ตาม แต่ว่ามันมีคอมมิตเมนต์ เคยพูดคุยเหมือนจะคบ แต่อาจจะยังไม่มีสถานะหรือมีสถานะแล้วก็ได้นะ ตอนที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย เขาไม่ค่อยสนใจคุณหรอก มีแฟนก็เหมือนไม่มี มีคนคุยก็เหมือนไม่มี เขาไม่ค่อยมองเห็นคุณค่า ไม่เคยมองเห็นความสำคัญของคุณหรอก ตอนที่อยู่เนี่ยก็ไม่ค่อยจะใส่ใจดูแล take care หรืออยากจะรักษาคุณสักเท่าไหร่ อยู่ๆก็มา สามวันดีสี่วันมา นึกอยากจะไม่มาก็หายไปราวกับไม่รู้จักกัน เขาไม่ค่อยเห็นคุณค่า เห็นความสำคัญในสิ่งที่คุณทำให้ เวลาคุณทำดีทำอะไรให้เขาไปเท่าไหร่เนี่ย มันก็ไม่ค่อยถูกใจเขาไม่ได้ดังใจเขาสักที คือเหมือนเขาอะคาดหวังอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวของเรานะ แต่เราอะ ไม่ได้ คือเราอะไม่สามารถให้ในสิ่งที่เขาคาดหวังได้ หรือบางสิ่งบางอย่างคือเราพยายามทำดีที่สุดเท่าที่ตัวของเราจะทำให้เขาได้แล้ว แต่มันก็ไม่ถูกใจเขาสักที คือเหมือนคนเกาไม่ถูกที่คันอะ คือเขาอะเหมือนแบบ เป็นอะไรไม่รู้เหมือนจะไม่เปิดใจ เหมือนจะไม่สนใจ หรือเหมือนจะแบบยังไงไม่รู้อะ คือตอนที่อยู่ในความสัมพันธ์นะ เขารู้สึกเบื่อหน่าย รู้สึกอึดอัดใจกับเราด้วยนะ เออ สิ่งที่เราทำให้เขาอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่า พอไม่มีเราเนี่ย เขาก็อาจจะรู้สึกหรือคิดอะไรได้ก็ได้เนาะ เขาถึงอยากกลับมาง้อกลับมาในความสัมพันธ์ อยากจะมาขอคืนดีกับคุณ เออ ทำไมพี่ไพ่ถึง เล่าหัวเรื่องแบบนี้ก็ไม่รู้ อ่ะ เดี๋ยวให้พี่ไพ่เล่าต่อเลย ว่าเรื่องราวมันเป็นอะไรยังไงนะ เดี๋ยวพี่ไพ่อยากจะบอกอะไร ราชินีถือถ้วย The Sun Wheel of Fortune อุ้ยไพ่ขึ้น อุ้ยหนึ่งเหรียญ พลังงานโคตรดีเลย โอ้ Tower โอเค คือพี่ไพ่เล่าย้อนไปในอดีตวันวาน ที่คุณกับเขาเคยคุยกันหรือมี commitment อะไรกันก็ตาม คือที่อยู่ในความสัมพันธ์อะ คุณนะคอยเอาใจใส่ คอยดูแล คอยห่วงใย คอยปรารถนาดีค่ะให้กับเขา ห่วงใยเขาทุกสิ่งทุกอย่าง ถามสารทุกข์สุขดิบทุกวันเป็นห่วงเขามากมาย ใส่ใจใส่ความห่วงใยทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าคุณน่ะ ค่อนข้างทุ่มเทใจ ให้ใจเหมือนฝากเนื้อฝากตัวฝากชีวิตกับคนคนนี้ไปละ คือรักแบบรักจนหมดใจรักแบบถวายหัวถวายชีวิตไปเลย เออ เพราะอะไร เพราะคุณอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ย คุณกับเขาน่ะ มันพัฒนาไปได้ไกลที่สุด ดีที่สุด คืออยากจะทำให้คุณเนี่ย เอ้ย คุณอยากจะทำให้เขาเนี่ย มีความสุขมากที่สุด เท่าที่คุณจะทำให้คนคนหนึ่งได้ คือคุณมองว่าคุณอยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีที่สุด ทำให้เขาอ่ะ มีความสุขและรู้สึกโชคดีที่มีคุณในชีวิต หรือมีคุณเป็นแฟน หรือมีคุณเป็นคู่ครอง คุณมองถึงขนาดนั้นเลย คุณถึงพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างทุ่มเท ทั้งแรงกายแรงใจทุกความรู้สึกทุกอย่างเนี่ยให้กับเขา เพราะมองว่าอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยมันไปให้สุดจนถึงสร้างครอบครัวมีลูกมีเต้าด้วยกันนู่นเลย คุณน่ะมองว่า คุณกับเขาอ่ะมาพบเจอกันเพราะว่าโชคชะตา คุณน่ะเชื่อเลยว่าเขาคือคู่ครอง คือคู่แท้ของคุณ คือคู่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลส่งมาให้คุณ คุณรู้สึกได้เลย คุณรู้สึกแบบนั้นเลย คุณรู้สึกได้ว่าเขาคือคู่ของคุณแน่ๆ เขาคือคู่แท้ของคุณแน่ๆ คุณถึงทุ่มเทใจ คุณก็เชื่อว่า คุณกับเขาจะอยู่กันไปยันแก่ยันเฒ่ายันตายจากกันไปเลย ยันยันตุยจากกันไปเลย เออนะ คุณก็มองถึงขนาดนั้น คุณก็เลยเห็นคุณค่าเห็นความสำคัญในตัวของเขามากๆ คุณน่ะคือแบบทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างแบบลงแบบลงทุนลงแรงบางคนลงเงินด้วยนะ เออ support เขาทุกทุกอย่างไม่ใช่แค่ความรู้สึกอย่างเดียวนะ บางคนก็ support ในเรื่องของเงินด้วย แต่ทีนี้ คือคุณน่ะมองว่าไอ้ความสัมพันธ์เนี้ยมันคงจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีแล้วก็มั่นคงแข็งแรงแน่ เพราะคุณน่ะตั้งใจ ตั้งใจอย่างมากๆเลย แล้วสุดท้ายความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก็เดินทางมามาในระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันก็ค่อนข้างนานนะ อาจจะหลายเดือนถึงหลักปีเลย จนเดินทางมาสุดทางคือ คุณกับเขามีปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่ไม่ลงตัวหรือไม่ลงรอยกันทะเลาะกัน ค่อนข้างรุนแรงแตกหัก มีปากเสียง มีประเด็นกันค่อนข้างรุนแรงและแบบ มีประเด็นแบบปุบปับฉับพลันไม่ทันได้ตั้งตัว อยู่ๆก็เลิกกัน อยู่ๆก็หันหลังให้กัน อยู่ๆก็ ไม่พูดคุยกัน ไม่คบกัน แต่บอกได้เลยว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้น ความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันรุนแรงและหนักหนาสาหัสมากๆ จนทำให้คุณกับเขาเนี่ย พังทลายคิดว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่คงไม่ได้ไปต่อแล้วล่ะ เพราะว่ามันพังและพังแบบไม่น่าจะกลับมาได้อีกแล้วอะ แล้วมันก็จบกันแบบปุบปับฉับพลันไม่ทันตั้งตัวต่างคนต่างไปเลยนะ เออ มันรุนแรงมากนะ อ่ะ ถ้าเรื่องราวมันตรงนะจ๊ะ เดี๋ยวไปกันต่อนะ ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันจะเป็นอย่างไรต่อไป มันยังจะได้ไปต่อหรือว่ามันจะหยุดอยู่แค่นี้นะทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปตามกันต่อ